สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับป้านิดอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Nitta at USA นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยป้านิดก็จะ มาสาธิตวิธีการใช้ แอนติเจนนะคะ rapid test ซึ่งทางรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยเขาจะแจก กล่องแบบนี้นะคะ สีส้มเนี่ย แจกมาให้บ้านละสองกล่อง กล่องหนึ่งก็มีอยู่สองชุดนะคะ ป้านิดก็แกะออกมาแล้วนะคะ นี่คือ กล่องหนึ่งก็จะมีแบบนี้นะคะ แถมมาให้ จะมีมาให้สองชุดแบบนี้นะคะ ก็ มี รายละเอียดการใช้งานด้วยนะคะ ป้านิดก็จะมา ลองตรวจดูกับตัวเองนะคะ ซึ่งไม่ได้ตรวจนานละ ก่อนที่พวกเราจะไปตรวจโควิดพร้อมๆกันเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิดค่ะ แล้วถ้ายังไงมีประสบการณ์อะไรยังไงเกี่ยวกับการใช้ แอนติเจน แอนติเจน rapid test ก็ลองแชร์ประสบการณ์มาให้เพื่อนๆได้ได้ได้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กันและกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อใช่ไหม ป้านิดเคยใช้ ก่อนหน้านี้ซื้อมาจากออนไลน์นะคะ มันก็จะเป็นไม่ใช่แบบนี้เนาะ กล่องหนึ่งก็จะมีสองชุดนะคะ ก็ยังไม่เคยใช้ ของรัฐบาลแจกให้ฟรีเนี่ย ก็เลยวันนี้จะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ รายละเอียดนะคะ ก็ มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่า ในชุดที่หนึ่งเนี่ย คือตัวนี้นะคะ ในตัวนี้ก็จะมีน้ำน้ำยาแล้วก็มีหลอดเพื่อที่จะเทน้ำยาลงไปในนี้นะคะ เราก็จะมีตัว เหมือนกับก้านสำลีเนาะ ก้านสำลีเอาไว้แหย่จมูกนะคะ แล้วก็มีตัวเทสนะคะ เป็น ตัวแผ่นเทสในนี้นะคะ หลังจากที่เรา หลังจากนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อรอฟังผลค่ะ ในนี้ก็รายละเอียดตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราตรวจ ไม่ทำตามขั้นตอนหรือข้ามขั้นตอนไปอะไรยังไงเนี่ย ผลตรวจไม่ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำตามขั้นตอนให้ให้อย่างระมัดระวังค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นป้านิดก็ขอ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือก่อนทำความสะอาดมือก่อนนะคะ แล้วก็ แกะออกมาค่ะ หลังจากนั้น ในนี้ก็จะมีน้ำยา นะคะ น้ำยาแล้วก็ มีระดับของ น้ำระดับเราก็จะเติมน้ำยาลงไปให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็บิด บิดตรงนี้นะคะ บิดแล้วก็บีบน้ำยาลงไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ถนัดขวา บีบลงไป บีบลงไปให้หมดค่ะ น้ำยาก็จะจะเต็ม ขีดแรกนะด้านล่างเนาะ ก็จะเต็มขีดแรกด้านล่างตรงนี้นะคะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ตั้งไว้ก่อน หลังจากนั้น หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแกะ
Well, you want to go to Old Time Pottery?
Hun give me a second I'm take the video. โอเค
Okay.
and then เราก็จะแกะนะคะ โดยแกะด้านตัวด้ามนะคะอย่าเพิ่งไปแกะตรงอย่าคือมือเราจะไม่แตะตรงตรงสำลีนะคะ เราแกะด้านนี้เพราะว่าเขาจะมีให้แกะอยู่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแหย่เข้าจมูกนะคะ แหย่เข้ารูจมูก หมุน หมุน ทั้งสองรูนะคะ ทั้งทั้งด้านขวาด้านซ้ายนะคะ หมุนไป แหย่เข้าไปประมาณ ลึกที่สุดว่างั้นเถอะ แล้วก็หมุนไปค่ะเพื่อนๆ เหยียด หมดน้ำตาเรียบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำลายไหล เสร็จแล้วเปิดฝาแหย่ไอ้นี่ลงไปค่ะ แล้วก็บีบนะคะเพื่อนๆบีบ บีบ คือให้น้ำยามันชุ่มเข้าไปใน อ่า ชุ่มเข้าไปใน อ่า แหย่เข้าไปแล้วหมุนหมุนประมาณสิบห้าครั้งนะคะ บีบ บีบเสร็จแล้วก็ เก็บก้านสำลีของเราเข้าที่แพ็กเกจของเขาเหมือนเดิมนะคะ ปิดฝาค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ให้สนิทนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตั้งเอาไว้นะคะ เรามาเปิดค่ะ เปิดแผ่นเทสออกมานะคะ ในแผ่นเทสก็จะมีที่กันความชื้นด้วยนะคะ ไอทีนเทสนะคะ เราก็จะหยอดน้ำยาลงไปในนี้ หยดไป ทั้งหมด สาม หยดค่ะ หยดลงไปในนี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ หยดลงไป สาม drop นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เวลาป้านิดเริ่มเซตจากหมายเลขเจ็ดนะคะ เข็มยาวถึงหมายเลขสิบก็จะครบ สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ ห้า นาที อ่า มันก็ขึ้นอยู่ตรง C นะคะ ขีดเดียวถ้าเกิดขึ้นสองเส้น นะ ขึ้นขีดแดงสองเส้น สองขีดก็ ผลก็จะเป็น positive นะคะ คือเป็นโควิด แต่ถ้าขึ้นขีดเดียวที่ C เนี่ย ก็ผลเป็น negative ค่ะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ เก็บใส่ เดี๋ยวรอ โอเคค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปแล้วค่ะ สิบห้า นาทีนะคะ ผลก็ปรากฏว่าปกติค่ะเพื่อนๆ negative ค่ะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจป้านิดคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะทุกคนห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำร่ำรวยๆ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะป้านิดจะได้เข้าไป ทักทายเพื่อนๆถึงช่องของเพื่อนๆเลยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long.